ถือเป็นสองนักธุรกิจที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ หลังเดินหน้าสร้างธุรกิจแบรนด์สินค้านะคะจนเป็นที่ยอมรับจากผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศสำหรับสองผู้บริหาร ANDA Brand ผลิตภัณฑ์กาแฟลดน้ำหนักแล้วก็คอฟฟี่ดีท็อกนะคะคุณสรัสวดี วังทะพันธ์นะคะแล้วก็คุณวัฒนา วังทะพันธ์ที่ล่าสุดถูกรับคัดเลือกแล้วก็พิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลจากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยกับรางวัล Best Product of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด และจากชมรมนักข่าวธุรกิจนะคะในโครงการส่งเสริมธุรกิจและพัฒนาเศรษฐกิจของประชาคมอาเซียน กับรางวัลผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วก็ความงามดีเด่น Beauty Biz Award สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ โดยมีพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีนะคะ อดีตหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนายกสมาคมธุรกิจอาเซียน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว
ค่ะ น้ำชานะคะ CEO Brandanda ค่ะ
ครับพี่เอนะครับอ่า CEO Brandanda ครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
อ่าก็ดีใจปลื้มสุดๆเลยครับ ก็อ่าไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ประทับใจมากเลยนะครับ ก็มีอยู่นะครับไวๆนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์ก็คือว่าหลังจากที่เรารับรางวัลแล้ว
เซอร์ไพรส์
เราจะมีทริปพาแม่ทีมทุกท่านไป เอ่อ ที่เกาะเสม็ด ทริปเกาะเสม็ด วันที่ เอ่อ เก้า สิบ สิบเอ็ด นี้ค่ะ ก็คือเป็นการร่วมกัน เอ่อ ฉลองรับรางวัลแบรนด์
ก็ส่วนมากก็จะไม่มีอะไรพูดคุยตามภาษาพี่กับน้องนะครับ เพราะว่าอ่าแบรนด์อันดาจะเน้นเรื่องในเรื่องของพี่กับน้องมากกว่านะครับ ในเรื่องของการอ่าพูดคุยกันในเรื่องของงานด้วยอาจจะมีสอดแทรกเป็นบ้างนิดนึงนะครับ
feedback ก็ตอบรับดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสินค้า ในส่วนของตัวเซรั่ม จากปกติแล้วทำเป็นซอง ตอนนี้เราเปลี่ยนแพ็กเกจมาเป็นแบบขวด ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยกับลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นตัวลดน้ำหนัก แล้วก็ตัวดีท็อกค่ะ ก็กระแสตอบรับดีมากเช่นกันค่ะ ไม่แพ้กันเลยทั้งสี่ สี่รายการของแบรนด์เรา
ก็ของเราจะจะเน้นในเรื่องของการไลฟ์สดการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับส่วนมากอ่าลูกค้าจะเปิดใจใช้ก่อนหลังจากนั้นอ่าพอใช้ในเรื่องของสินค้าแล้วก็มาเป็นตัวแทนสินค้าตอบโจทย์เลยมาเป็นตัวแทนครับ
ถ้าหากว่ามีตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วทุกท่านสามารถที่จะขายสินค้าได้ โดยที่ไม่ต้องพูดขายสินค้าเลย นี่ก็คือเอกลักษณ์ของแบรนด์เรา ก็ส่วนใหญ่แล้วการทำการตลาดของแบรนด์ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นบอสเอ แล้วก็แม่ทีมทุกท่านที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์โดยการไลฟ์สดทำการตลาดร่วมกัน แล้วก็ในหลายๆทีม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วแม่ทีมส่วนใหญ่ทั้งหมด สิบ กว่าท่านนี่คือไลฟ์สดหมดเลย
ครับส่วนมากผมจะเน้นในเรื่องของการลงมือทำมากกว่านะครับจะสอดแทรกเทคนิคเอาจากประสบการณ์ของตัวเราเองที่เรา ประสบความสำเร็จในตรงนี้ก็ส่งต่อให้กับตัวแทนทุกๆท่านเลยนะครับ
ก็อยากขอขอบคุณแม่ทีมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณแม่ทีมที่มาร่วมในงานในวันนี้เป็นอย่างยิ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆจากใจเลยค่ะ
ก็ขอขอบคุณตัวแทนทุกๆท่าน แล้วก็ เอฟ ซี แฟนเพจทุกๆท่านเลยที่ติดตาม แล้วก็เปิดใจเข้ามาอยู่ในแบรนด์อันดานะครับ แล้วก็แม่ทีมที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่ทีมเลยครับผม ก็วันนี้แล้วก็ขอฝากนะครับเนาะแบรนด์อันดาด้วยเป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่บอกได้เลยว่าในเรื่องของการตลาดแล้วก็รายได้เป็นรายได้เสริมเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ ใช่ยังไงก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ผ่านตัวแทนทั้งทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเพจหลักที่พี่น้ำชาได้แจ้งหน้าที่นี้แล้วครับ
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่า คือแบรนด์น้องใหม่อะค่ะพี่หนูเองน่ะเป็นตัวแทนที่แบบติดแบรนด์ของบริษัทเลย และวันนี้นะคะรู้สึกแบบโอ้โฮเนาะคือคว้าสองรางวัลในวันเดียวนะคะแล้วประทับใจสุดๆเลยแล้วก็สินค้านะคะคุณพี่คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะแล้วยอดขายแต่ละเดือนนะคะคือเยอะมากๆเลยค่ะ
ก็นะคะก็ฝากแบรนด์อันดาด้วยนะคะ ซึ่งตัวน้องแอนเองนะคะ ก็เป็นแม่ทีมติดเอ่อ ซี อี โอ นะคะเนาะก็ จากที่ไม่เคยขายออนไลน์ก็ขายออนไลน์เป็นนะคะเนาะแล้วก็ครั้งแรกนะคะที่น้องแอน ก้าวเข้ามาแบรนด์อันดา ซึ่งรายได้ชัดเจนนะคะ สินค้าทุกตัวตอบโจทย์ค่ะ รายได้ก็เช่นกันนะคะเนาะอยากเชิญชวนนะคะเนาะ เข้ามาเป็นตัวแทนนะคะ ร่วมกันได้เลย ซึ่งรายได้ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าคุณเปิดใจแล้วทุกอย่างจะตอบโจทย์ขอบคุณค่ะ
สามารถทักหาที่เพจแบรนด์อันดานะคะ แล้วก็ที่ เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ซี อี โอ อันดา ดอท คอม นะคะ แล้วก็ทักหาตัวแทนทั่วประเทศได้เลย
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ อันดา ซี อี โอ ดอท คอม และก็ที่ Facebook นะคะ Ceobrandanda ได้เลยนะคะ